สวัสดีค่ะทุกคน ดูน้องๆ สิคะ ฝนตกเขาก็มาเกาะกิ่งมะม่วงสองตัว อยู่ด้วยกันน่ารักมากค่ะ แต่เราก็กลัวเขาจะบินนะคะ เขามาหลบฝนเนาะ กูรูก็จะไปเอาหน่อไม้ในสวนนะคะ มาเจอเขาสองตัวอยู่ด้วยกัน น่ารักจังเลยค่ะทุกคน เขาคงหนาวเนาะ นกอะไรไม่รู้นะคะทุกคน น่ารักเลย อยู่ติดกันด้วย จะขยับก็ไม่ได้นะคะ กลัวเขาจะบินหนีนะคะทุกคน กูรูก็ค่อยๆ พูดนะคะ พูดเบาๆ นะคะ พูดเสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวกลัวเขาบินนะคะทุกคน เขามาหลบฝนเนาะ แล้วคงหนาวด้วยละฝนตก กูรูก็จะไปเอาหน่อไม้ไปทำหน่อไม้อัดถุงนะคะ ในสวนนี่แหละค่ะ ผ่านมาเจอเขาพอดีเลย แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน กลัวเขาจะบิน เพราะเขาหนาวเนาะ เขาหลบฝน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กๆ ของกูรูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ